สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะมาพบกับแนวทางฮานอยจ้าแนวทางฮานอยมัดรวมเป็นแนวทางของวันที่19 เดือน 11จากพฤศจิกา2567เราจะสำหรับวันที่19มื้อนี้เป็นวันอังคารจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่19เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่18จะผลของเมื่อวาน สำหรับนอยมัดรวมเมื่อวานเด่นไปที่2 3วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะน้อยรอบแรกรอบเฉพาะกิจ3ตัวบนคือ6 8 4สำหรับ8 4เข่า4 8ชุดกันจะมาเน้นๆเลย บนเฉพาะกิจจ้า สำหรับ2ตัวล่างเฉพาะกิจ98ผัดไป สำหรับน้อยพิเศษจะ3ตัวบนคือ3 2 7เด่น3รูด3มาหลักร้อยเนาะสำหรับ2 7จับคู่พลาดไปเนาะจ้ะมีแต่3 7 2 7ไปบ่ถึงเนาะจ้ะ2 3 2 4 2 5 2 6มา2 7สำหรับชุดเด่นของเฮาข่าวเด่น2วิ่งรูด2จ้า เด่น2วิ่งรูด2มาสำหรับเด่น3วิ่งรูด3ก็อยู่หลักร้อยเลยเนาะโอ้โหพลาดแค่2 7เนาะจ้ะ สำหรับ2เขาเด่นวิ่งรูดไปเนาะลืมติ๊กจ้ะ2ตัวล่างพิเศษ44สำหรับเลขเบิ้ลของเฮามื้อนี้คือมาเต็มเต็ม44ตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โห มาเต็มเต็มเลยเนาะเมื่อวานแนวทางของแอจอยคือติดเบิ้ลอยู่3322เนาะถ้าจำบ่ผิดเนาะจะน้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษส่วนกัน33สำหรับ22เฉพาะกิจกับปกติจะส่วน44นี่คือ เด่นน้อยมัดรวมชนจ้ะแต่ว่าแอจอยให้ชุดกัน มาเต็มเต็ม44เน้นๆจ้ะสำหรับพิเศษบนจ้ะโอ้โหเกือบเด้งบนหลังเลยเนาะพลาดแค่27สำหรับพิเศษจ้ะ สำหรับรอบปกติจ้ะ3ตัวบนคือ493 493กรีดจากกรีดลานบ้านไปเลย3ตัวแตกเขาจะ3ตัวโต๊ดมาเต็มเต็มแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะสำหรับชุด3ตัวของเฮาเนาะจ้ะโอ้โหจับให้349จะเข้ามา493รอบ ปกติจ้า โอ้โห แต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะเน้น224กับ942สำหรับสุด3ตัวนี่ถือว่าเสียดไปนอกจากคูนี่ก็ถือว่าเสียดอยู่เนาะ942เนาะจ้ะ4กับ3 2กับ3นี่ก็ถือว่าเสียดอยู่เนาะเน้นๆเลยแต่มาโดนคูนี่เนาะจ้ะ349 493สำหรับ2ตัวชุด2ตัวนี่คือ2ตัวบนนี่คือ93 93จับคู่พลาดไปเนาะสำหรับสุด2ตัวเนาะจะไปบ่ถึงจ้ะเขาเด่น3วิรุด3จ้า 2ตัวนี่คือเขาเด่น3รูด3สำหรับ รอบปกติก็คือเขา3ตัวโต๊ดโอ้โหเสียดาย9339เนาะสุด2ตัวบนล่างของเฮานะจ๊ะสำหรับ2ตัวล่างจัน1 5พลาดไปของเฮามี41มา1 5สำหรับรอบ VIP จะ829 29กระจับคู่พลาดไปเนาะมีถึง26มา29นะจ๊ะเขาเด่น2วิ่งหลุด2จากรอบปกติรอบ VIP บนจ้ะสำหรับ2ตัวล่าง VIP คือ3 4บอพลาดจะ3 4มาตรงๆจ้ะตัวเน้นเต็มๆชุดเด่นเด่น3หลุด3มาสำหรับชุดกันก็มี4คือกันเนาะแต่จับคู่เข่าสุดเด่นเต็มๆตรงๆ3 4จ้า โอ้โหเอาปังนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอยมาร่วมของเฮาวันที่18นะจ๊ะเขา2ตัวบน3ตัวบนโอ้เอาตามจริงนี่คือครบ4น้อยเลยเนาะ ครบ4น้อยเต็มๆเนาะจ๊ะแต่เสียดายนะสำหรับเลขเด่นของเฮานี่ก็คือจับคู่พลาดไปหลายคู่เลยเนาะทั้งสุด2ตัวบนนี่จับคู่พลาดไปหลายคู่นะจ๊ะทั้ง93 29โอ้โห27อีกเนาะจ๊ะทาบอสั้นโอ้โหตาย แบบ ฟุกเลยเนาะ สำหรับผลก็คือตามนี้เลยเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมจากข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ๊ะหรือว่าสูตร3ตัวมีพี่น้อง FC ท่านใดหยิบจับนำไปเป็นแนวทางกะอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดจอยด้วยละกันเนาะ ช่วงนี้แนวทางฮานอยของแอดจอยนี่หูซื้อว่าสูตร3ตัวบนนี่คือมาบ่อยเนาะจ๊ะเดี๋ยวก็เสียดเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เสียดเดี๋ยวก็มาเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจะไปต่อจะแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นอีกที่ละค่ะเนาะจะจังได้กะรับชมไว้เป็นแนวทางจะถามักถ้าชอบจังได้กะจังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ สำหรับมัดรวมวันนี้เด่นไปที่29วิ่งลูดจ้ะ23 24 2 5 2 6สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้หูซื้อว่าส่วนหน่อยแล้วจะน้อย น้อยเฉพาะกิจกับน้อย VIP จะชนกันอยู่ที่77สำหรับ33นี่คือ เด่นฮานอยมัดรวมของแอดจอยชนจ้ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ขอการให้ละค่ะนอเลขเบิ้ลชนหน่อย หน่อยเกิน90 91 92 93จ้ะ สำหรับตัวกัน0มี02ค่ะ02สูตรกันจากตัวเดียวกัน03 04ตามด้วย05สำหรับ3ตัวบนจ้ะวันนี้ให้ไปที่092 029จ้ะ 329 149ตามด้วย243นี่คือสุด3ตัวบนฮานอยมื้อนี้จ้ะสำหรับตัวเน้นจ้าเมื่อวานถือว่าฟุกเนาะสิเอิ้นว่าฟุกก็ได้เนาะจ้ะเมื่อวานนี่เนาะ2ตัว3ตัวถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะวันนี้3ตัวขอเน้นไปที่149 029กัน03 04 91 93 25 24สำหรับตัวที่แอดจอยเน้นกันตามนี้เลยจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จะรวมพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบปกติรอบใดแนวทางใดกะ ฮานอยได้กะฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆละกันจ้าขอบคุณถูกการรับชมจ้าขอบคุณถูกการติดตามขอบคุณถูกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้า ขอให้สุขดีกันทุกคนทุกท่านจะสวัสดีจ้า